สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาชมการทำค้างบวบแบบโบราณนะเพื่อนๆนะคะ เรามาดูนะไม่มีอะไรยากเลยจะมีไม้ แล้วก็มีคานนะคะ การทำค้างบวบแบบนี้ ง่ายสำหรับการดูแลและการเก็บนะคะเพื่อนๆจะมีหลายอย่างนะคะ การทำค้างบวบบางคนก็จะใช้เชือกนะใช้เชือกแต่ว่าการใช้เชือกเนี่ยมันจะไม่โปร่งเนาะ แต่ทำแบบนี้โปร่งนะคะ แสงแดดก็ส่องทั่วถึง เก็บก็ง่ายนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชม เก็บก็ง่ายแล้วก็โปร่ง แสงแดดส่องทั่วถึง พวกแมลงอะไรก็ไม่ค่อยมารบกวนนะเพื่อนๆถ้าทำแบบนี้นะคะ ก็ใช้ไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่แล้วก็ ข้างบนก็เป็นไม้เหมือนกันผ่า เดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันนะคะ เพื่อนๆเราพาไปชมแล้วก็ไปดู บวบนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็เป็นไม้ไผ่แบบนี้ ไม้ไผ่แล้วก็หาท่อเอสลอน เพื่อไม่ให้ผุนะคะ เห็นไหมเป็นเสา อันนี้เป็นเสาของไม้ไผ่นะเพื่อนๆ และข้างบนก็เป็นไม้คาน ง่ายๆอย่างเงี้ย นะคะเอามาพาด เอามาใส่ตรงง่ามตรง ง่ามแบบนี้ ก็จะเป็นไม้ง่ามแบบนี้ตั้งเสาแล้วก็ไม้คานพาด แล้วก็มีเป็นซี่ระแนงพาดเข้าไปเนาะ ใช้ตอกมัดเห็นไหม ง่ายๆนะคะเพื่อนๆนะแต่ว่าผลผลิตที่ได้จะเยอะกว่าดีกว่านะคะเพราะว่าหนึ่งการโปร่งนะโปร่งแล้วก็ได้รับแสงแดดส่องทั่วถึง นะคะก็ทำให้บวบเราได้ผลผลิตดีนะเพื่อนๆลองมาดูว่า อันนี้เก็บวันเว้นวันนะเพื่อนๆเก็บวันเว้นวันก็เลยพาเพื่อนๆพามาชมค้างบวบ พามาชมบวบอีกรอบหนึ่งนะคะ เนาะ อันนี้เราเก็บไปหลายรุ่นแล้วเก็บวันเว้นวัน เก็บวันเว้นวันไอ้ที่ทำแบบนี้คือเพื่อให้บวบยาว บวบตรงนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้มาแขวนไว้ เราก็จะได้ลูกบวบที่สวยนะคะ ถ้าเก็บช้านะคะเดี๋ยวจะแก่นะเพื่อนๆแบบนี้กำลังกินเลย กำลังกินเลยนะคะ ค้างบวบแบบโบราณ โอ้นี่เจอฝนนะเนี่ยนะคะเจอน้ำฝน เสาโยเลย นะคะ นี่ก็เพิ่งเก็บไป ก็บวบช่วงนี้ก็ขายดีนะเพื่อนๆกิโลละ30เรียกว่าออกไม่ทันเลย แล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนๆต้นต้องปลงนะคะใบก็ต้องตัดออกบ้าง นะตัดใบออกนี่เราก็ตัดใบออก เพื่อให้เขาปลง ต้นปลง เดี๋ยวถ้าโทรมนะถ้าสมมติว่าเขาแก่หมดอายุเราก็จะปลูกซ้ำอีก เพราะเรามีค้างอยู่แล้วไงคะเพื่อนๆดูนะ ค้างเรามีอยู่แล้ว เพื่อนถามมาปุ๋ยที่ใช้คืออะไรก็ใส่ปุ๋ยสูตร15นะคะ ใส่ปุ๋ยสูตร15ยาฆ่าแมลงก็เหล้าขาวผสมกับน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆ สัดส่วนเท่ากันนะคะสัดส่วนเท่ากันแล้วก็ เอามาผสม20ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรนะคะพ่นเข้าไปเนาะ น้ำส้มสายชู กับ น้ำตะกี้น้ำส้มสายชูนะคะกับเหล้าขาวเนาะ ช่วยกำจัดแมลง กำลังสวยเลย กำลังสวยลูกเล็กๆอีกเห็นไหมคะบวบนี่ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยหวาน เป็นบวบใหม่นะคะบวบในสวนเราเนี่ยจะขายดีเพราะว่าเรา ได้ของสดนะคะลูกค้าเขาชอบของสดนะคะบางทีก็ มาซื้อถึงสวนเลยนะเพื่อนๆนี่ก็กำลังติดเห็นไหมความโปร่งของเขา ความโปร่งของเขานะคะเพื่อนๆกำลัง เก็บไปบ้างแล้วก็เลยไม่ค่อยมีลูกใหญ่เนาะ แล้วใต้เนี่ยมันก็ได้รับแสงแดดอยู่ ปลูกหอมเห็นไหมคะใต้ค้างบวบเรายังมีหอมอีก ได้รับแสงแดดก็ยังใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตรงนี้โปร่งละ โปร่งละนะคะ ได้รับแสงแดดเห็นไหม ใต้ค้างบวบอีกเดี๋ยวพามาดูว่าเราปลูกอะไรอีก ใต้ค้างบวบด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกมันจะรับแสงแดดทางตอนเช้า ตะกี้รับแสงแดดตอนบ่าย ทางทิศตะวันออก เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งจีนออกไม่ทันนะคะเพื่อนๆลองมาดู เห็นไหมผักบุ้งจีน คอยทยอยขายไปนะคะเราไม่หว่านเยอะ ถ้าหว่านเยอะเดี๋ยวเก็บไม่ทันนะเพื่อนๆลองมาดู มีผักบุ้งจีนอีกค่ะให้เพื่อนๆดูนะคะ คือต้องกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชนะคะ เพื่อนๆเนาะอย่าให้รก สิ่งสำคัญนะคะของการปลูกบวบก็คืออย่าให้รก ไม่ว่าด้านใต้หรือด้านบน ใบต้องขลิบออก ตัดออกบ้างนะคะ เราก็จะได้ลูกบวบที่สวย ได้รับแสงแดดส่องทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมนี่เป็นผักบุ้งอย่างที่พี่กันตรีบอกแล้วว่า นี้เขาจะได้รับแสงแดด ทางทิศตะวันออก นะคะตะกี้เป็น หอมแปลงหอมจะได้รับแสงแดดทางทิศตะวันตกนะคะ ปลูกแอบๆไว้นี่แหละ ปลูกแอบๆกันไว้ไม่ได้อย่างใดก็ได้อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆค้างบวบแบบโบราณก็เป็นแบบนี้ สมัยนี้เขาพัฒนาเขาปรับปรุงนะมันมีหลายอย่างบางคนก็ใช้ เส้นลวดไม่ใช่ใช้เส้นลวดโทษทีใช้เส้นได้อะ เส้นอะเขาเรียกว่าใช้เชือกอะโทษทีใช้เชือกทำค้างบวบ ก็ได้นะคะแต่ว่าการดูแลอย่างนี้จะดูแล ได้ดีกว่านะคะ ดูแลดี และผลผลิตก็ได้ดีกว่าเยอะเลย นี่ออกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆขายมาหลายเดือนแล้ว ก็ต้นก็ใกล้จะโทรมแล้วล่ะแต่ว่ายังใช้ได้อยู่ยังติดลูกอยู่ เดี๋ยวถ้าต้นโทรมต้นแก่แล้วเราก็จะปลูกใหม่อีกให้อีกรุ่นนึงให้อยู่ที่เดิมนี่แหละ เพราะเรามีค้างของเขาอยู่แล้ว วันนี้ลูกเล็กนะเพราะเก็บ